ครับผมก็นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับที่ช่องเลขเด็ดแอดเปิ้ลนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดสรุปให้แล้วนะครับ งวดที่แล้วแอดเปิลสรุปให้นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดเต็มบนนะครับผมก็ ตัวเลขออกเจ็ดห้าศูนย์เราเข้าชุดสามตัวและชุดสองตัวบนนะครับสิบหกสิงหาคมนะครับ แล้วก็ ชุดเต็มล่างนะครับผลรางวัลออกสองสามเราก็เข้าสองสามตรงๆนะครับ ส่วนชุดเน้นนะครับตัวเน้น แอดเปิลวางไปที่เจ็ดศูนย์ สองเจ็ดและศูนย์ห้าออกเจ็ดห้าศูนย์เต็มๆนะครับ อ้าววันนี้ นะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดสรุปให้แล้วนะครับบนล่าง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ชุดบนล่างของเราจะได้ตัวไหน นะครับเดี๋ยว แอดเปิลจะสรุปให้ทีเดียวเลย ก่อนจะมาสรุปบนล่างนะครับใครที่รอเลขวิ่งเดี๋ยวแอดเปิลจะทำให้ตรงนี้เลย นะครับ เลขวิ่งในงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนนะครับเป็นเลขวิ่งบนล่างนะครับเรามาดูว่า ตัวเน้นจะได้ตัวไหน นะครับ ศูนย์ นะครับสี่ หก นะครับเจ็ด ห้า ศูนย์นะครับร่าง สอง สาม เรามาดูว่างวดประจำวันที่หนึ่งนะครับกันยายนจะได้ตัวไหนครับตัววิ่งนะครับศูนย์ นะครับบวก ศูนย์บวก ศูนย์ นะครับบวกสาม นี่ครับ ตัววิ่งของเรานะครับศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม นะครับสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ นี่ครับ งวดนี้งวดประจำวันที่ หนึ่งนะครับกยหกสี่ เราจะได้เลขวิ่ง นะครับ ที่สามกับสี่ ซึ่งสามกับสี่เนี่ย เราไม่รู้ว่าจะมาบนหรือมาล่าง นะครับแต่ทุกท่านคงพอจะมองออก นะครับสามกับสี่ แอดเปิลวางมาที่สามเนี่ยน่าจะมาบน อ่าน่าจะมาล่างนะครับ น่าจะมาล่าง ส่วนสี่เนี่ย แอดเปิลบอกน่าน่าจะมาบน นะครับฉะนั้นเนี่ย เลขวิ่งเนี่ยครับ ตัวนี้นะครับวิ่งบน ตัวนี้นะครับวิ่งล่าง เอาละครับทีนี้ เรามามองว่าหลังจากได้เลขวิ่งไปแล้ว นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลย เดี๋ยวค่อยเปิดแยกข้อบัวนะครับ ส่วนนะครับชุดฟันล่างยังคงที่ นะครับผม แอดเปิลยังวางคงที่นะครับชุดสรุปนี่ ตัวนี้นะครับเป็นชุดฟันล่าง นะครับตัวเด่นสิบเนี่ย เจ็ดห้าเก้าตัวเด่นหน่วยเนี่ยแปดหนึ่งสาม นะครับถ้าจับคู่ได้จะได้เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดสาม ห้าแปด ห้าหนึ่ง ห้าสามและเก้าแปด เก้าหนึ่ง เก้าสามนั่นเอง นะครับ ตัวเน้น นะครับผมตัวเน้น Apple จะวงกลมไว้ให้ นะครับจะผิดจะถูกตรงนี้ นะครับไม่มีใครรู้ นะครับว่า ตัวเลขนะครับจะออกมา ตามที่ Apple คาดหวังไว้หรือเปล่า นะครับตรงนี้เดี๋ยวค่อยมา ตัวเน้นล่าง นะครับเน้นล่าง Apple วางไว้ที่ห้าแปด ห้าสาม นะครับนี่คือตัวเน้น เน้นล่างนะครับห้าแปด ห้าสาม นะครับเจ็ดหนึ่ง นี่คือตัวเน้น นะครับเน้นที่ตัว Apple นะครับวางไว้ให้ ในชุดเน้นล่าง นะครับมันจะเน้นมา มาแค่สามตัวที่ผมเน้นให้นะครับส่วนชุดนี้เป็นชุดเต็มนะครับส่วนชุด วี ไอ พี เนี่ย ชุด วี ไอ พี นะครับผมส่งให้ในกลุ่มนะครับสมาชิกที่ สมัครเข้าไป นะครับตรงนี้กับผม ก็ต้องกราบเรียนว่าทุกตัวที่ผมให้นะครับตัวเน้นผมวางไว้ให้ที่สี่หาง นะครับนี่คือชุดเน้นล่าง อ่าทีนี้ เน้นล่างให้เรียบร้อย นะครับ ก่อนที่จะไปชม นะครับชุด สรุปบน นะครับก็ฝากกันนิดนึงนะครับสำหรับสมาชิกที่ต้องการนะครับจะเข้ามาเอาชุด วี ไอ พี นะครับชุดเด็ดนะครับให้ แอด เอ พี เจ็ด นะครับทุกท่านแอดเข้ามา แอดเข้ามาเลยครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะส่งชุดเน้นชุดสรุป แบบเน้นๆคัดเน้นๆให้แล้วนะครับก็คือ เป็นชุดที่ Apple ตัดดับให้ นะครับส่วนใครที่ คิดว่านะครับจะเล่นในชุดสรุปทางช่องของ Apple เนี่ย ก็ให้เล่นตามนี้นะครับเอาเป็นว่าสรุปล่างนะครับเราจะเน้นที่เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า สาม นี่คือชุดนะครับสรุปล่าง เน้นตามที่วงกลมผมบอกสำหรับคนทุนน้อยแต่ถ้าทุนเยอะให้เล่นหมดทุกตัว ให้เล่นหมดทุกตัวโอกาสที่จะมานี่มี มีแน่นอน นะครับอ่ะทีนี้ Apple จะวางในชุดบน นะครับชุดบนของ Apple นะครับเหมือนกัน นะครับเด่น เด่นหลักสิบ นะครับเด่นหลักสิบนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เด่นสิบนะครับ ถัดมานะครับเป็นเด่นหลักหน่วย นี่คือชุดเต็มนะครับ นะครับเราจะได้ตามนี้ นะครับ Apple ก็จะจับคู่ให้นะครับเราจะได้ที่ นี่ครับแปดสี่ แปดห้า แปดหก นะครับหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก นี่ครับสามสี่ สามห้า และสามหก นี่ครับเราจะได้ในส่วนของชุดสองตัวเนี่ย ตามนี้ คือชุดเต็ม นะครับคือชุดเต็มบนนะครับตัวนี้จะเป็นชุดสรุปบน นะครับทุกท่าน ก็ส่วนชุดล่างผมให้ไปแล้ว นะครับใครที่ พยายามดูคลิปให้จบนะครับดูคลิปตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเพราะชุดสรุปล่างผมลงไปให้เรียบร้อยกับเลขวิ่ง แล้วทีนี้นะชุดเต็มมันจะได้ทั้งหมดเนี่ยเก้าชุดตรง นะครับเต็มทีนี้ Apple ก็จะมาเน้นให้ นะครับตัวเน้นนะครับจะมี ตามนี้ นะครับตัวเน้นเดี๋ยวครับ Apple จะเน้นให้ นะครับ ตัวเน้นที่ผมจะเน้นให้เนี่ย นี่ครับ เน้นบน เดี๋ยวผมจะวงกลมไว้ให้ดีกว่า นะครับเดี๋ยวผมจะวงกลมไว้ให้ผมยังมองที่อ่าสามห้า นะครับผมยังมองไว้ที่สามห้าเหมือนเดิม นะครับในชุดของอ่าชุดเต็มบนเนี่ย ผมมองไว้ที่สามห้าตัวเน้นของผม นะครับใครที่คิดว่าตัวเลขนี้ นะครับจะมา ตัวเน้น นะครับ ผมจะเน้นให้สี่สี่หางเหมือนเดิม นะครับผมจะเน้นให้สี่หางเหมือนเดิม นี่คือชุดเน้นบน นะครับอ่ะทีนี้ เรามาดูชุดสามตัว นะครับซึ่งชุดสามตัวของ แอดเปิล ให้ของงวดที่แล้วนี่ครับเข้าสามตัวโต๊ด นะครับฉะนั้นชุดนี้เนี่ยเรามาดูในชุดสามตัว นะครับ ชุดสามตัวของเรานะครับจะได้ที่ หก แปด สี่ นะครับหก แปดห้า นี่ครับหกแปดสี่ หกแปดห้า นะครับคือชุดเน้น นะครับ เก้าแปดสี่ เก้าแปดห้านะครับ นี่คือชุดสามตัวนะครับระหว่างแปดสี่กับแปดห้าทีนี้ เก้า แปดหก นะครับ เก้า สาม ห้า นะครับหก สาม ห้า นะครับ แล้วก็ นะครับหก แปดหก อ่าละครับนี่คือชุดสรุปบน นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกย หกสี่โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ โค้งสุดท้ายเรามาลุ้นว่า ชุดเลขที่ แอดเปิล ให้ชุดเน้นบนเนี่ยจะเข้าหรือไม่ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกัน นะครับสำหรับชุดเน้นบน ทีนี้ เน้นบนให้เรียบร้อยนะครับแชปเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับบนตัวนี้ผมจะบอกว่าบน นะครับ อ่ะทีนี้ก็แชปกันเรียบร้อย ส่วนล่าง คือชุดนี้ชุดเต็มนะครับแชปกันเรียบร้อยแล้ว นะครับส่วน เลขวิ่งบนล่าง นะครับอ่ะผมจะวิ่งให้วิ่งเลย นะครับผมให้วิ่งเลย นะครับ วิ่งล่างสาม นะครับ นะครับวิ่งบนสี่ นี่ครับ อ่ะทีนี้ หลังจากได้ชุดนี้ไปแล้วนะครับชุดสรุปบนสรุปล่างทุกท่านคงจะแชปแล้วนะครับอ่ะมาดูแยกคอกวัวกัน ชุดนี้เป็นชุดแยกคอกวัว นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับกย หกสี่ นะครับ หนึ่งกยหกสี่นี้ แยกคอกวัวจับตัววิ่งให้ดี โดยเฉพาะตัววิ่ง แปดกับสาม นะครับแปดกับสามนี่เชื่อว่าน่าจะมามาไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนะครับอาจอาจจะมาบนหรือมาล่างงวดที่แล้วนะครับมาบนเจ็ด นะครับเลขวิ่งของเขา นะครับซึ่งตัววิ่งของเขานี่ทุกท่านก็คงเห็นแล้วนะครับว่าจะมาแทบทุกงวด ชุดเต็ม มีทั้งหมดห้าตัวเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับเราจะสังเกตดูนะครับตัวเลขนี่จะไม่เกินนี้ประมาณอย่างเช่นแปดงวดแปด สี่บางทีอาจจะออกแปดอ่าแปด ห้า แปด ห้าอาจจะออกแปด หกประมาณนี้ นี่คือตัว ที่ใกล้เคียง นะครับส่วนตัววิ่งของเขาเนี่ย มาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปดกับสามนี่ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง นะครับเอาละครับวันนี้นะครับ ก็ผมแอดเปิลนะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับก็สรุปให้เรียบร้อยบนล่างนะครับส่วนชุด วี ไอ พี ชุดเน้นนะครับผมจะส่งทางกลุ่มนะครับอาจจะเป็นตัวเลขที่ ตัดดับนะครับ วี ไอ พี มาจากไหน วี ไอ พี อาจจะเป็นตัวเลขที่ตัดดับให้นะครับก็คือตัดดับให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็ ตรงนี้กับผมก็ต้องขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมี ชัยนะครับสำหรับเย็นนี้ เรามารุ้นดูว่าชุดสรุปนะครับของ Apple นะครับจะเข้าหรือไม่นะครับซึ่งสถิติงวดที่แล้วเข้าบนเข้าล่างนะครับถ้างวดที่แล้วเข้าบนเข้าล่างฉะนั้นนะครับ มาดูงวด งวดนี้จะเข้าหรือเปล่าสรุปล่างและสรุปบน นะครับต้องมารุ้นดูว่าตัวเลขที่กับผมสรุปให้นี้จะมาหรือไม่นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับในการรับชมสวัสดีครับ